เสร็จแล้ว
โอเค
ได้ข่าวว่าหิวจัด
ครับผมน่าทานมากครับ
ลองชิมดูนะคะมันเป็นรสชาติไทยๆอ่ะ แต่แบบ ผสมผสานเล็กน้อย ไม่อร่อยก็ต้องบอกอร่อยเนาะ
อร่อยครับแหม
ถามดีกว่า
อืม
มีแฟนหรือยังแน่
ตอนนี้ไม่มีครับผมตอนนี้ยังโสดอยู่ครับใช่
จริงป้าโสด น้องตู่นี่แบบว่า มีสเปคสาวๆในแบบ ในดวงใจไหมว่าเอ้ยเราชอบแบบผู้หญิงประมาณนี้
อืม ชอบผู้หญิงที่ทำอาหารเป็นชอบผู้หญิงที่เป็นแบบ
จริงเหรอ โอเคผ่าน
<laughs> ใช่เป็นแบบว่าแม่บ้านเขาเรียกว่าอะไรแม่บ้านแม่เรือน
อืม
ชอบผู้หญิงที่แบบว่า เนี่ยชอบ take care ดูแลอะไรเงี้ยครับคนที่รักหรืออะไรเงี้ยชอบสเปคหน้าตาไม่ค่อยไม่ได้ไม่มีเท่าไหร่ครับ
อืม ไม่มีแบบว่าขาวสูง หุ่นด
ได้หมดทั้งีขาวดำ
ดำ <laughs> มันก็ต้องมีขาวบ้างดำบ้างอะไรอย่างงี้เวลาตากแดดเยอะๆดำหน่อยอะไรอย่างงี้ไม่เป็นไรเนาะ
<laughs> ใช่ อ๋อแต่ไม่ชอบผู้หญิงผอมเกินชอบผู้หญิง
มีเนื้อมีหนังนิดนึง
มีเนื้อมีหนังนิดนึง
อบอุ่มนิดนึง
คือชอบทานชอบออกไปข้างนอกไปทานข้าวไม่ชอบให้แบบว่านั่งทานคนเดียวครับชอบผู้หญิงที่ enjoy อาหารกับเราด้วย
โอ้ยพี่อ๋อมมา enjoy เลยอันนี้ ทำกับข้าวได้ละโอเค enjoy ผ่านละมีอีกไหมคะ
อืม ฮะ อืมชอบผู้หญิง มั่นใจในตัวเอง
<laughs> มั่นใจ
จริงๆ
สนุกสนาน
จริงๆมันจะขาดกันเพราะว่าผู้หญิงที่แบบว่าสนุกสนานมั่นใจในตัวเองส่วนใหญ่จะเป็นแบบว่าผู้หญิงที่ทำงานเก่งจะแล้วก็จะไม่มี
อืม
ความเป็น แบบ แม่บ้านเท่าไหร่หรือจะน้อยหรืออะไรเงี้ย
อ่าจริงจริงจะไม่ค่อยมีเนาะ
อืมแต่ว่าอย่างพี่อ๋อมนี่ทำงานเก่งด้วยแล้ว
ส่วนใหญ่ทำงานเก่ง แล้ว
ก็เป็นแม่บ้านด้วยได้
ก็ได้บ้าง <laughs> ได้บ้างนิดหน่อยแต่ก่อนก็ไม่ได้เลยค่ะแต่มีคนชี้นำว่าควรจะเป็นนะอะไรอย่างเงี้ยอืม
ฮะ
แล้ววาเลนไทน์ส่วนใหญ่แล้วอ่ะไปไหนกันนะคะ ทำอะไรพิเศษพิเศษไหม
Valentine's ครับที่ผ่านมา ส่วนใหญ่ก็จะไปทานข้าวร้านที่แบบโรแมนติกอะไรเงี้ยก็จะเป็นร้านที่ อาจจะต้อง make reservation นิดนึง
อืม
ซื้อดอกไม้มาหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผม
ก็เป็นแบบโรแมนติกปกติที่แบบผู้ชายทำให้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม ใช่ ปกติบ้านๆไม่ได้แบบหวือหวาอะไรเท่าไหร่
แต่บางคนผู้ชายบางคนเขาก็ไม่มีดอกไม้นะ
อืม
ไม่มีอะไรนะ <laughs> มี
<laughs>
แบบ
คือตอนเด็กๆอะครับจะเป็นเยอะจะเป็นแบบว่า คิด plan ก่อนมาแบบเป็นหลายอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยฮะ
วางแผนเลย
ว่าแบบ ว่าจะทำอะไรให้แล้วก็
เซอร์ไพรส์
ใช่แต่ว่าพอ
โตขึ้นละ
<laughs> โตขึ้นมันก็น้อยลงแต่ว่า เออก็
แต่ผู้หญิงเขาก็ชอบเยอะๆนะ
ใช่ฮะก็ทราบเหมือนกัน
เออ ผู้หญิงเขาก็ชอบนะอะไรที่มันแบบว่าเยอะๆโรแมนติกเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ ฮะก็อยากทำบ้างเหมือนกันแต่ก็
เออ <laughs> แต่ไม่มีเวลา
ไม่ใช่หรอกครับเรื่องอย่างนี้ผมว่ามันอยู่ที่ใจมากกว่า
อืม
เราคือเราสามารถจะยุ่งทำนู่นทำนี่อยู่แต่หัวเราก็คิดไปได้ว่าเราอยากทำอะไรให้เขาแต่ว่า
อืม
เออมันเหมือนต้องค้นหาตรงนั้นของตัวเองอีกครั้งหนึ่ง
แล้วน้องตู่คิดว่าตัวเองโรแมนติกไหม
<laughs> คิดว่าเป็นนะครับคิดว่าเป็นคนโรแมนติกเป็นคนที่ชอบแสดงความรู้สึกชอบพูดชอบ โชว์ affection อะไรเงี้ยครับอืม
อื มแล้วแบบเวลาเราไปจีบสาวอย่างเงี้ยเราทำไงอ่ะ
อืม อ่า
ขอเบอร์หรือว่าเดินเข้าไปแบบเนียนๆคุยด้วย
คือ ก็จะอย่างนั้นนะครับคือจริงๆแล้วก็จะมันไม่มีลายอะไรที่แบบเข้าไปแล้วมันดูเท่อะมันต้องแบบ <laughs> มันต้องหาคงต้องหาโอกาสแบบเนียนๆหรือว่าถ้าเขาแบบเขาแบบ
อืม <laughs>
เดินหลุดเข้ามาทางเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็
แล้วค่อยว่ากันเงี้ย
แบบว่า เออคือสมมติว่าถ้ามีโอกาส ให้มันมาคุยกันแล้วมันก็โอเคก็ได้คุยกันอะไรอย่างเงี้ยฮะผู้หญิงบางคนก็อาจจะไม่ค่อยชอบด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยที่แบบ
ไม่ชอบ จู่โจมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอ๋อเข้ามาแบบหืมผู้หญิงอาจจะแบบอะไรอ่ะแรงนะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเออเออ
อืมอืมอืม ฮะ ใช่ใช่ ไม่แต่ที่กลัวจริงๆแล้วคงไม่เกี่ยวกับผู้หญิงกลัวตัวเองโดนยิงร่วงเฉย
<laughs> กลัวตัวเองเจ็บว่างั้นเถอะ
ๆใช่ใช่
อืม
แต่ว่า มีที่ เด็ดที่สุดคงจะเป็น
เป็นไงคะ
ตอนที่ทำงานตอนนั้นอยู่ร้านชื่อทอมมี่แทงเป็นร้านไทยอยู่ใน LA ตู่ก็ทำเป็นเหมือน food runner คือแบบเอาอาหารไปเสิร์ฟตามโต๊ะที่ถือถาดเงี้ยวางวาง
อื มหุยเก่งอ่ะมันต้องถือหลายๆจานเลยนะในนั้นน่ะ
แล้วก็ ใช่ใช่ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งมาทาน
เป็นฝรั่งหรือเปล่า
เป็นคนฮ่องกง
อ่าอ่า
<laughs> เขามาทานครั้งหนึ่งกับเพื่อนเขาแล้วเสร็จแล้วแบบ เราก็แบบเดินผ่านไปผ่านมาเราก็แบบโอ้โหปิ๊งคนนี้น่าดูเลยก็ไม่กล้าเข้าไปคุย
น่ารักอืม
คุยกับ manager เป็นคนฟิลิปปินส์แบบเนี่ยชอบ
ชอบคนนี้ <laughs> อืม
คนนี้ <laughs> อยากแบบทำขนมให้เขาจังเลยอะไรเงี้ยแบบไม่ต้องลงบิลได้ไหม
อืม เดี๋ยวออกให้
<laughs> ไม่ได้ออกให้ด้วย
<laughs> อ๋อ
เขาบอกว่าแบบว่าขอเนียนๆไม่ต้องเอออะไรเงี้ยก็ทำแบบ
ขอเขาขออืมอืมอืม
เป็นแบบ จาน แต่งแบบว่าสวยๆอะไรเงี้ยแล้วก็เอา
พิเศษเลย อืม
ไปวางแล้วก็คุยกับเขาแล้วก็แบบว่าเราว่าเขาก็คงแบบ
อืม
มาตั้งใจมาวันนั้นก็แบบมา
มาหาเราเหรอวะ
ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะเอออย่างเงี้ยแต่ก็คือก่อนเขาไปก็แบบเออเนี่ยขอเบอร์ได้ไหมอะไรเงี้ยก็แบบ
อะไรเงี้ย เขาอ๋อเราบอกเขาอะค่ะ
ใช่ใช่เพราะว่าแบบไม่รู้ว่าเนี่ยเดี๋ยวไปแล้วจะได้เจออยู่อีกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็
เจอหรือเปล่า แล้วเขาให้ไหมคะ
เขาก็ให้ก็ขอกันซึ้งๆหน้าอย่างนั้น
แล้วโทรไหม
โทรครับโทรตอนนั้นเริ่มโตแล้วไม่ได้ไม่ทำอะไรอย่างนั้นแล้ว
<laughs> โทรเสร็จปุ๊บ
โทรเสร็จปุ๊บ
แล้วสานสัมพันธ์ไปถึงไหนอะ
ก็จีบจีบกันตอนนั้นช่วงนั้นผม
แฟนคลับแบบจีบกันด้วยอะจีบกันด้วยอะ
<laughs> ช่วงนั้นผมช่วงนั้นผมเพิ่งจบ high school ใหม่ๆกำลังเข้า
อืม
college เขาอยู่ม.6 อะไรเงี้ยมันก็ยังวัยไล่ๆกันผมก็ ขับรถไปรับที่โรงเรียนอะไรเงี้ยเกือบทุกวันเลย
โห
แล้วก็ ซื้อดอกไม้คือเยอะอะฮะคือ
โอ้เยอะอะ
ซื้อดอกไม้ไปให้เกือบทุกวันเลยอะแล้วแบบว่า
เงินที่ทำงานมาทั้งหมด
<laughs> ไม่ขนาดนั้นแต่คือช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบ
อืม
เหมือนแบบ puppy love มากคือว่าพอเราตกหลุมรักใครแล้วเราแบบโอ้โหเราทุ่มทุกอย่างอะไรเงี้ยเราก็จะแบบให้ดอกไม้ทุกวันให้นู่นให้นี่แล้วในที่สุดเขาแบบเขาบอกเขาจะไปเรียนนิวยอร์ก
สีชมพูเลยอ่ะ อ่ะ
แล้วเขาก็ส่งอีเมลมาเลิก
อ้าว ทำไมเลิกซะง่ายๆอย่างนั้นน่ะเออ
ใช่ใช่แล้วก็เออไม่รู้เหตุผลเลยจนทุกวันนี้อืม
อ้าว เราโทรไปอีกไหมอ่ะเราต้องข้องใจแหละว่าอ้าวเลิกเพราะอะไรอ่ะ
ก็โทรไปอยู่พักหนึ่งแล้วก็เลิกโทรก็แบบ
เพราะเขาไม่รับ หรือว่า <laughs> อืม
<laughs> อะไรอย่างนั้นนะผมจำไม่ได้แต่ว่า คือแค่ส่งอีเมลมาเลิกก็เราว่าก็แย่แล้วอ่ะ
อืม
อืมสงสัย
โอ้ยน่าสงสารอ่ะเอางี้ดีกว่า
<laughs> สงสัยจะเยอะไปอ่ะสงสัยเราจะดีแบบว่าหวานเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
ดีเกินไปอ่ะเออเราดีเกินไปเอางี้ดีกว่า
อืม
เอาเป็นว่าวาเลนไทน์เราไม่อยากเศร้าเนอะเดี๋ยวไปทำขนมให้ทาน
<laughs> อืม โอเคครับ
นะคะเพราะว่าน่าสงสารเดี๋ยวให้รางวัลดีกว่า <laughs> เป็นคนดี
<laughs> โอ้นานแล้วประมาณ10 ปีแล้ว
<laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวเราแป๊บหนึ่งนะ
Ce soir, le vent qui frappe à ma porte me parle des âmes
โอเคครับ
เอาละค่ะเทศกาลแห่งความรัก
mortes
แบบนี้นะคะก็จะต้องทำขนมหวานที่มันออก
devant le feu qui s'éteint. Ce soir,
ดูแนวแบบ ว่าสีแบบว่าสันชมพูชมพู
c'est une chanson d'automne
นะคะ
dans la maison qui frissonne
น่ารักน่ารักหวานหวานนะคะ ก็วันนี้จะทำเมนูว่า
et je pense aux jours lointains.
Lovely Pink เอง ทำอะไรดีกว่า
Que reste-t-il de nos amours? Que reste-t-il de ces beaux jours? Une photo, vieille photo de ma jeunesse. Que reste-t-il des billets doux, des mois d'avril,
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
des rendez-vous,
ไปเสิร์ฟเลย
un souvenir qui me poursuit sans cesse. Bonne année, cheveux au vent, baisers volés, rêves émouvants, que reste-t-il?